สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบพ้อกันอีกนะครับ ผมกับช่วงเช้าๆนะครับเนาะกับบรรยากาศที่ดีนะครับ ผมหลังฝนตก เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับเนาะเขาพายุนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาติดตามแนวทางนะครับ ความฝันนะครับของแม่ขาวนะครับ เพราะว่าซึ่งคุณแม่ขาวนี่เพิ่นก็ได้เข้ามาต่อเนื่องกันมาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ ผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับบ่ได้ไปติดตามความฝันนะครับของคุณแม่นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยากนะครับ อยู่น้ำวัดน้ำว่านะครับ เพราะว่าช่วงวันอาสาล่ะก็วันเข้าพรรษานะครับเพิ่นก็เลยได้จัดนั่นจัดนี่เตรียมสถานที่นะครับ ซอยอ่าหลวงพ่อเพิ่นอยู่วัดนะครับ อ่าสร้างนุก็เลยนะครับบ่ได้ไปตามต่อนะครับงวดที่ผ่านมาก็เลยนะครับเนาะถือว่าคุณแม่นั่นเพิ่นก็ให้เขามาสามงวดซ้อนนะครับเพราะว่างวดล่าสุดนั่นก็คือ แปดเก้านะครับเนาะที่ว่าฝันคุณแม่ขาวเพิ่นก็ให้เขาสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะไปติดตามความฝันเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับผมในงวดนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวย แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมคลิปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับเนาะที่ว่าช่างนุนะครับเนาะได้เข้าไปหาคุณแม่ก็ถามว่าเป็นไดเนาะคุณแม่งวดนี้ฝันดีแล้วบ่มีอ่าตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมบ่นะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ถือว่าเป็นคนฝันคิวหรือว่าฝันแม่นอีกคนนึงนะครับผม คุณแม่เพิ่นก็เลยเล่านะครับ ความฝันบอกว่าเพิ่นกำลังฝันหลังจาก อ่ะวัน เข้าพรรษาแล้วนะครับเนาะเพิ่นว่าได้เข้าพรรษาแล้วก็ได้ฝันเพิ่นว่าได้ฝันคือจังว่า คือจังทำนองว่าไปเที่ยวนี่คุณอ่าคุณแม่ว่าไปเที่ยวแต่ เจ้าของนี่ไปกับหมู่หรือว่าไปกับอ่าคนคนก็หลายเพิ่นว่า อยู่เทิงบนเขานะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่อยู่อ่าบนบนเขามันก็มีทางไปพาดเขาแต่ถ้าว่าแนมไปแนมลงข้างล่างมันก็เป็นแบบทิวทัศน์เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเป็นทิวทัศน์ต้นไม้นี่งามเขียวงามเพราะว่าเพิ่นอยู่นั่นอ่าสุดอ่าบนบนบนเขาเพิ่นก็แนมไป มันก็แนมเป็นเป็นข้างล่างมันก็ต่ำเพิ่นว่าก็แนมเห็นเป็นต้นไม้นี่เขียว เห็นแต่ปลายไม้เพราะว่าเพิ่นอยู่สูงเพิ่นว่าบาดนี้ เพิ่นสักพักหนึ่งเพิ่นก็ แนมลงไปข้างล่างนั่นเพิ่นว่าเห็น คล้ายๆคือจังอ่าโขงสร้างโขงหยังไปทำนองนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลย อ่าตัดสินใจเพิ่นว่าชวนหมู่ลงไปนำหมู่หมู่บ่กล้าเพราะว่ามันสูง คุณแม่ว่าก็ย่างลงไปนี่ แต่ในความความฝันน่ะคุณแม่ว่าย่างบ่กี่ก้าวนะครับ ลงฮอดข้างล่าง แต่ถ้าว่าตามความอ่าเพิ่นฝันน่ะเพิ่นแนมลงไปข้างล่างนั่นคือว่าสูงแฮง อ่ะจนหมู่บ่กล้าลงไปนำ คุณแม่ว่าเพิ่นก็อยากเห็นช้างป่าหรือว่าสัตว์ป่า เพิ่นก็เลยได้ย่างลงไปนะครับเนาะย่างลงไป ปรากฏว่าย่างบ่กี่ก้าวนี่ก็ลงข้างล่างพอลงข้างล่างแล้วอู้แนมเบิ่งนี่ ต้นไม้นี่คุณแม่ว่าในอาที่เห็นนั่นมีแต่ต้นไม้ใหญ่เลยครับนี่บ่มีต้นไม้น้อยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ เรียงเป็นแถว อ่ะเรียงเป็นแถวเลยป่านี่ก็บ่รกเขียวงาม ต้นหมากรากไม้นี่มีแต่สีสดใสคุณแม่ว่าบ่มีเหี่ยวเฉา เพิ่นว่าแนมเบิ่งนี่โอ้งามแฮงต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆคุณคุณแม่ว่า งามบัดนี้พอได้แนมไปอีกอ่าฝั่งด้านซ้ายมือน่ะคุณแม่ว่ามันก็เป็นทางเด้เพิ่นว่ามันเป็นทางตามที่ว่าได้ยินอ่าเสียงคือจั่งพวกโขลงช้างหรือว่าพวกสัตว์นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นย่างมาจั่งว่าคุณแม่เพิ่นได้ลงไปเพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่า ปรากฏว่าลงมาแล้วนะครับเพิ่นเห็นควานช้างอยู่ผู้หนึ่งถือควานช้างนี่ผู้หนึ่ง เป็นคนผู้ชายผิวดำเพิ่นว่าผิวดำใส่เสื้อกะสีน้ำตาลออกลายๆดอกเพิ่นว่าชุด น้ำตาลลายๆเพิ่นว่า มีอยู่ผู้หนึ่งควอัน ควานช้างบาดนี้เพิ่นเห็นช้างมาบัดนี้คือสิพ่อแม่ลูกสามตัว แต่พ่อกับแม่นี่โตส่ำกันโตสูงใหญ่แรง คุณแม่ว่าโอ้ว่าแต่บ้านเป็นหลังพู้นล่ะใหญ่แรงตัวนั้น แต่ลูกนี่คือประมาณ อ่าสูง สูงท่วมหัวก็ไกลก็สูงเติบเพิ่นว่า ช้างตัวนั้นตัวลูกนั่นมันก็เล่นเนาะแล่นหมุนแม่มัน บาดนี้ก็ผ่านหน้าเพิ่นไปเนาะ บาดนี้แต่อ่าควานช้างเพิ่นก็ว่าระวังมันแหน่เด้อเพิ่นว่าย้านมันแล่นเหยียบเพราะว่ามันมันตัวใหญ่มันสิบ่รู้เรื่องอะนะคุณแม่ขาวเพิ่นก็ยืนอ่าเพิ่นก็ยืนด้านข้างควานช้าง บาดนี้ สักพักหนึ่งมีงัวมางัวใหญ่คือกันครับผมเพิ่นว่างัวสูงส่ำเกือบส่ำช้างอะแต่บ่สูงส่ำช้างเพิ่นว่าแต่หั้นหม้องแปลกเพิ่นว่า มันเป็นโตประมาณส่ำนี้เพิ่นว่านี่ ตัวน้อยแต่หั้นสูงใหญ่แนมเบิ่งฮะ ช้างอันนี้อันงัวพันธุ์หยังเพิ่นก็คิดในใจคุณแม่ว่างัวพันธุ์อิหยังคือเป็นแนวนี้มันคือแปลกแท้บ่เคยเห็นมาก่อน แต่ถ้าว่างัวใหญ่งัวสูงงัวงามนี่ก็เคยเห็นเพิ่นว่าแต่ตัวนี้พวกโหนกพวกหยังมันนี่ก็ ก็สูงใหญ่งามเพียงแต่ว่ามันแปลกที่ตัวมันส่ำนี้เพิ่นว่าคุณแม่ว่า ตัวมันน้อยส่ำนี้แต่ถ้าว่าเป็นงัวหลอดงัวจ่อย แนมเบิ่งหนังนี่มันก็อิ่มมันก็คือจั่งคันว่า ก็ส่ำหมาพันธุ์น้อยนั่นเพียงแต่ว่ามันมันอ้วนอุดมสมบูรณ์อยู่เพียงแต่ว่าโตมันนั่นส่ำนี้ คือสิเป็นพันธุ์มันเพิ่นแนมเบิ่งวะ แต่ก็งามแต่มันหม้องมันแปลกหม้องมันเป็นตาอยากหัวเพิ่นว่ามันก็คือว่า มันคือตัวจ่อยตัวน้อยเขาเอิ้นว่าตัวน้อยเนาะถ้าว่าจ่อยนี่ก็มันต้องผอมนะ มันกระดูกก็หยังมันก็แนมบ่เห็นแต่ถ้าว่าเนื้อนี่ผิวพรรณมันนี่งามเพิ่นว่าแล่นมาอยู่สองตัวเพิ่นว่านำกัน เป็นตัวผู้ทั้งสองคุณแม่ว่าแนมเบิ่งไป เห็นเป็นตัวผู้สองตัว บาดนี้ก็เห็นช้างสามตัวช้างน้อย บาดนี้เพิ่นบอกว่าพุ่นควานช้างเพิ่นบอกว่าพุ่น ถ้าอยากได้ของดี อยากได้อีหยังพุ่นเพิ่นว่าตามช้างใหญ่นั่นไปเพิ่นว่าคือสิเป็นตัวพ่อมัน ขึ้นไปเทิงเขาอีกลูกนึง เพิ่นว่า พุ่นเพิ่นว่าไปทั้งพุ่นบาดนี้คุณแม่ขาวเพิ่นก็เลย เพิ่นก็อยากฮู้อยากเห็นเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คนอยู่วัดอยู่อ่านอยู่นำวัดอยู่นำว่าอยู่แล้วเพิ่นก็ว่าอีหยังของดีหรือว่าอีหยังเพิ่นก็มักด้านทางนี้อยู่แล้วนะครับผมเพิ่นก็เลยนะครับ ตัดสินใจย่างไป นำช้างตัวนั้นล่ะ คือสิเป็นตัวตัวพอมันโตใหญ่แฮงเพิ่นก็ย่างไปเทิงย่างก็เทิงพองย่านแบบ อ่ามันมันเหยียบกับพองกันมันก็ย่างเล่นของมันตุยตายตุยตายเพิ่นว่าย่างขึ้นไป อีกทางนึงนั่นขึ้นไปเทิงเขาเทิงเขาก็ขึ้นไปแล้วนะครับเนาะปรากฏว่า เพิ่นได้ไปเห็นกะเห็นคนเห็นผู้ชายนั่น ประมาณ สามสี่ คนนี่ล่ะ ได้พากันหาบหาบของอ่าเป็นเป็นผ้า เขาเอิ้นผ้าสโลงเนาะครับเนาะพวกผ้าอิหยังผ้าผ้าขาวม้านะครับเนาะผ้าขาวม้ามัดบางคนเพิ่นก็มัดใส่เอาของใส่แล้วเพิ่นก็มัดใส่หลังเนาะคืออ่าคนสมัยแต่กี้คนโบราณเพิ่นว่าก็พากันมัดอีก สองสาม คนพากันเฮพากันพายแหน่พากันหามแหน่เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังกลับขึ้นมา ห้วยเพิ่นก็เลยคิดในใจว่าอิหยังน้อพากันหาบลงมาเพิ่นก็คิดในใจ เพราะหลังจากหันเพิ่นก็คิดว่า ควานช้างผู้นั้นเพิ่นบอกว่า อยากได้ของดีเพิ่นว่าให้ตามช้างนั้นไป ปรากฏว่าช้างนั่น เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งช้างช้างนั้นมันไปหยุดกินใบไม้บัดนี้ มองใบไม้บัดนี้แต่หลังนั่นแต่หลังช้างนั่นหม้องที่ว่ายืนอยู่เนี่ยเห็นรถเพิ่นว่าเห็นเห็นรถปิกอัพขาวเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ยี่ห้อหยังคุณแม่ว่าฮู้แต่ว่ารถปิกอัพขาวคันใหม่คันงาม บัดนี้คุณแม่ว่าห้วย มันอยู่เทิงเขาอยู่เทิงภูปานนี้เพิ่นว่ามันบ่มีของผู้ใดเด้ แล้วก็ผู้เฒ่าที่ว่าพากันมาน่ะเพิ่นคือสิพาเอาของดีแบกของพากันหาบกลับบ้าน เพิ่นก็เลยคิดในใจห้วยเอารถนี่แล้วเพิ่นว่าอยากได้รถ ปรากฏว่าคุณแม่เพิ่นก็เลยไปรถ เพิ่นก็เลยเอามือน่ะหันหลังหันหลังใส่หลังรถเพิ่นก็โจมด้านหน้ารถจังซี่ล่ะนี่ เพิ่นก็โจมปึ๊บเพิ่นก็ย่างแต่ปรากฏว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้ย่างก้าวขาน่ะนะครับ เพิ่นย่างสไลด์เพิ่นว่า เพิ่นย่างสไลด์นี่คือเปรียบเสมือนว่าขารองเท้าเจ้าของนี่ตีนเจ้าของนี่มีล้อเพิ่นว่าล้อเลื่อนเพิ่นบ่ได้ก้าวเพราะว่าถ้าก้าวคือสิบ่ไหวเพราะว่ารถรถนี่มันใหญ่มันหนักเพิ่นว่า แต่เพิ่นก้าวสไลด์ไปนี่ ความรู้สึกนี่บ่มีความหนักมีแต่เบา เพิ่นหาบจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นว่าหาบอันนี้ยกขึ้นจังซี่สไลด์ย่างเลยคุณแม่ว่าเพิ่นว่าย่างย่างลงมา สไลด์จนมาฮอด ฮอดทางลงบางหันมันก็มีเดินคน มันก็มีคนเต็มเพิ่นว่า บาดนี้พวกนั้นก็คือคือสิท่าเวลาท่าเวลาขึ้นไปเพิ่นว่าในความรู้สึกคุณแม่ว่าท่าเวลาขึ้นไปเอาของดีอยู่หั่นพอเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็เลยวางลงเพิ่นก็แปลกใจอยู่บ้า คือจังเบาคือจังย่างแบบสไลด์ลงมา คือจังเพิ่นบอกคล้ายๆเบิ่งจังนึงก็คือจังเพิ่นเหาะได้นี่เพิ่นว่ามันโตเบาเพิ่นว่ารถก็เบารถคันบักใหญ่เป็นหยังคือสิมาเบาเพิ่นก็เลยหันนะครับเนาะหันไปเบิ่งทะเบียนรถ ทะเบียนรถตัวนั้นนะครับเนาะเป็นสีเขียวเพิ่นว่าสีเขียว เขียวนี่เขียวมรกตคุณแม่ว่างามแฮงทะเบียนรถนี่ทะเบียนที่แม่เห็นนี่ก็คือ สองเจ็ดแปดแปดนะครับเนาะสองเจ็ดแปดแปดที่ว่า คุณแม่น่ะเพิ่นแนมเห็น พอหลังจากหันเพิ่นเห็นแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็เลยคิดว่าอ่ะ สิเอารถกลับบ้านได้จังไดล่ะบาดนี้ขับรถก็ขับบ่เป็น บาดนี้ในความรู้สึกนั่นล่ะแบบเพราะว่าสิเอากลับได้จังได คุณแม่ขาวเพิ่นก็เลยว่า ได้ ได้อาตื่นเกิดขึ้นนะครับเนาะได้หูเมื่อเลยได้รู้สึกตัวเกิดขึ้น ก็ได้เวลาช่วงเช้าพอดี คุณแม่ว่าเพิ่นก็เลยอาเตรียมหุงข้าวนะครับเนาะสิมาใส่บาตรมาวัดเพิ่นว่า คุณแม่ขาวเพิ่นก็เลยว่านี่แหละความฝันนี่ล่ะถือว่าเพิ่นว่าบ่เคยฝันจังซี่มาก่อนฝันดีเด้ลูกเพิ่นว่า ฝันดีแฮงเพิ่นว่า มันก็แปลกหม้องนึงที่ว่าคุณแม่ว่าแปลกก็หม้องที่ว่า อ่างัวน่ะบ่เคยเห็นมาก่อนแนวนี้งัวลักษณะแนวนี้แต่ช้างนั่นก็คือตัวใหญ่แฮงพากันใหญ่ดำงาม ลูกเพิ่นก็แล่นอ้อมอยู่เพิ่นว่า บาดนี้นะครับเนาะก็สิได้มาสรุปตัวเลขนะครับตัวเลขแนวทางที่ว่าคุณแม่ เพิ่นได้นะครับเอามาฝากนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะแต่ถ้าว่าตัวเลขทะเบียนนั้นถ้ากตีได้แล้วนะครับเนาะบาดนี้ก็เลยเพิ่นว่าสิได้เอา เอาตัวเลขที่ว่า สิฝันเห็นช้างนะครับเนาะช้างสามตัวนี่คุณแม่ขาวนี่คุณแม่ขาวเพิ่นบอกว่าช้างนี่เป็นเก้านะครับช้างเป็นเก้า ถ้าว่ามาสามตัวพ่อแม่ลูกอ่าแม่ขาวเพิ่นก็ ตีให้ก็คือเก้าสามนะครับเนาะเก้าสามว่ามันสิมาตัวเก่าบ่นะครับเนาะเก้าสามหกสามนะครับเพื่อมันอ่ะปีนปีนกลับลงมา หรือว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะฝันเห็นช้างหรือว่าฝันเห็นงัวเห็นควายจังซี่เห็นงัว อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะสิตีเป็นตัวใดก็สามารถ อ่าแปลซอยแม่ขาวหรือว่าช่างนุได้นะครับผมแล้วก็คุณแม่เพิ่นก็ถามเพิ่นว่าอ้าวถ้าว่างัวล่ะคุณแม่น่ะเพิ่นสิตีเป็นหยังถ้างัวนี่คุณแม่ว่าคุณแม่สิตีเป็นสี่นะครับเนาะตีเป็นสี่ ก็เลยว่าเห็นงัวนั่นสองตัว สองตัวนั่นคือสิเป็นสี่สองนะครับเนาะเอาเลขสองมาใส่กับเป็นสี่สอง บัดนี้นะครับเนาะความฝันที่ว่า เพิ่นได้เห็นรถนะครับเนาะทะเบียนก็คือสองเจ็ดแปดแปดนะครับผมสองเจ็ดแปดแปดท่านผู้ชมก็สามารถตัดเลนสองตัวได้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นสองเจ็ด หรือว่าสองแปดหรือว่าอาจจะเป็นแปดแปดนะครับเนาะหรือว่าเจ็ดแปดก็ได้นะครับผมหรือว่า อ่านี่นะครับเนาะเตรียมแคปไว้นะครับผมความฝันแม่ขาวนะครับที่ว่าเพิ่นได้เอามาฝากเรื่องเล่าวความฝันเอามาฝากอ่าช่างนุไว้นะครับผมเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดนี้ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันตัวเลขนะครับผม แล้วก็นะครับระวังไว้นะครับเนาะเก้าสามนี่เพื่อมันสิเป็นตัวกลับเนาะเพื่อสิออกเป็นตัวเก่า หรือว่าหกสามอีกบ่นะครับเนาะแต่ถ้าว่าคุณแม่ขาวเพิ่นว่ามักก็คือมักก็คือเห็นทะเบียนรถนั่นแหละครับเนาะก็คือสองเจ็ดแปดแปดนะครับผมอาจจะตัดเลนอาจจะเป็นสองเจ็ด สองแปดนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเจ็ดแปด หรือว่าสิเป็นแปดแปดเลขเบิ้ลก็ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่ว่าเบิ้ลนี่มันห่างหายมาโดน กะบ่แน่นะครับเนาะหรือว่า สีมาเบิ้ลตัวใดแต่คุณแม่ว่าถ้าว่าเบิ้ลนี่คือสิมาแปดแปดแท้คุณแม่ว่านะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของแม่ขาวนะครับผมจะได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับมื้อนี้สิอำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนผู้ใดฝันเห็นทำนองนี้หรือว่าได้แปลเป็นตัวใดก็สามารถแปลซอยช่างนุพารวยได้นะครับผมอาจจะ แปลเพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบอนเพิ่นเพิ่นบ่คือกันนะครับเนาะเพิ่นแปลบ่คือกันคืออยู่นี่ก็คือกันนะครับ มีทั้งลาวอ่ามีทั้งส่วยมีทั้งเขมรนะครับเพิ่นก็แปลบ่คือกันนะครับผม แต่ถ้าว่าแปลงัวนี่บางบาอ่าคืออยู่นี่เนี่ยเพิ่นก็ว่าแปลเป็นเจ็ดก็ได้นะครับแต่ว่าเจ็ดมันก็ไปได้บังเอิญมาตรงกันนะครับก็คือ กับเลขทะเบียนรถอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า เจ็ดนะครับเนาะก็ได้มาตรงกันอยู่แล้ว สำหรับมื้อนี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยถูกหวยสุผู้สุคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ